สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่วงสปอยด่วนชวนดู จากช่อง Lazy Spoil ของเรากันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาสรุปรวบยอดซีรีส์ Gyeongseong Creature หรือสัตว์สยองกยองซองกันแบบสั้นๆเร็วๆ ซีรีส์เรื่องนี้มีทั้งหมด สิบ ตอน แต่ณปัจจุบันในช่วงก่อนปีใหม่นี้ ซีรีส์ก็ได้พักการลงอีก สาม ตอนที่เหลือ แล้วก็จะเอาไปลงพร้อมกันทีเดียวในวันที่ ห้า มกราคมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดู เพราะรอให้มันจบทีเดียว หรือใครที่อยากจะรู้คร่าวๆ ว่าซีรีส์เรื่องนี้ใช่ทางของคุณไหม ก็ลองมาฟังสรุปกันดูค่ะ สัตว์สยองกยองซองเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อญี่ปุ่นบุกยึดเกาหลี และข่มเหงรังแกประชาชนเกาหลี แต่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือการจับเอานักโทษ คนที่ต่อต้านกองทัพญี่ปุ่น และชาวบ้านที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่มาทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์ โดยการให้คนที่ถูกเลือก กลืนกินตัวอ่อนของสัตว์บางอย่างเข้าไป สัตว์ตัวนี้เนี่ยมันมีลักษณะคล้ายลูกน้ำที่ลำตัวยาวๆใสๆ มองด้วยตาเปล่าไม่ค่อยจะเห็น คนที่ถูกเลือกมาทำการทดลอง ก็เลยถูกหลอกให้กินอาหารที่มีตัวอ่อนนี้เข้าไป แล้วหนึ่งในนั้นก็ได้กลายร่าง เป็นสัตว์ประหลาดดุร้ายที่มีแขนยาวๆ พวยพุ่งออกมากระซวกร่างของเหยื่อจนตาย และสัตว์ร้ายกะยองซองนี้เอง มันก็สามารถปล่อยเชื้อแอนแทรกออกมาจากร่างของมันได้ด้วย หากมันถูกทำให้สลบด้วยไนโตรเจน แล้วเรื่องก็ยุ่งเหยิงและอันตรายมากขึ้น เมื่อชางเทซัง เศรษฐีหนุ่มโรงรับจำนำ ถูกตำรวจยศสูงชาวญี่ปุ่น ข่มขู่ให้ไปช่วยสืบหามยองจา เมียน้อยของตัวเองที่หายไปอย่างลึกลับ โดยมีคำขู่ว่าถ้าเทซังหาตัวมยองจาไม่เจอ เขาก็จะถูกยึดทรัพย์สมบัติทั้งหมดไป เทซังก็เลยต้องทำทุกวิถีทาง เพื่อหาตัวมยองจาให้เจอ จนเทซังได้ไปพบกับยุคจุงวอนและยุคเชอก สองพ่อลูกนักแกะรอยมือฉมัง เทซังถูกตาต้องใจยุคเชอกโดยไม่รู้ตัว และทั้งคู่ก็จำต้องร่วมมือกันตามหามยองจา ซึ่งเชอกเอง เธอก็กำลังตามหาแม่ของเธอที่หายสาบสูญไปเมื่อสิบปีที่แล้วอยู่เหมือนกัน ทั้งเทซังและเชอกสืบจนรู้มาว่ามยองจาถูกขังอยู่ในโรงพยาบาลของพวกญี่ปุ่น ซึ่งโรงพยาบาลแห่งนี้เป็นโรงพยาบาลที่มีแต่คนญี่ปุ่น แล้วก็คนเกาหลีระดับสูงเท่านั้นที่จะเข้าไปรักษาได้ ทั้งคู่ก็เลยไปขอให้ควอนจุนเทค ลูกชายบริษัทการค้าขนาดใหญ่ช่วยเหลือ จนในที่สุดก็ได้เข้าไปสืบเรื่องราวในโรงพยาบาลแห่งนั้น แล้วก็ได้พบกับความผิดปกติหลายอย่าง และทั้งเทซัง เชอก พ่อของเชอก และจุนเทค ก็ร่วมมือกันหาทางลอบเข้าไปในโรงพยาบาลได้สำเร็จ แต่แล้วทั้งหมดก็ได้พบว่ามีคนถูกขังอยู่ที่ชั้นใต้ดินของโรงพยาบาลแห่งนี้มากมาย ทั้งเด็ก ผู้หญิงและก็คนชรา ก็เลยกลายเป็นว่าพวกเขาต้องร่วมมือกันช่วยพาคนเหล่านี้ออกไปจากโรงพยาบาลให้ได้ โดยได้รับความร่วมมือจากจิตรกรชาวญี่ปุ่น ผู้วาดภาพอนาโตมีให้กับโรงพยาบาล นักการภารโรง ผู้เป็นสมาชิกองค์กรลับปลดปล่อยเกาหลีจากญี่ปุ่น ทหารญี่ปุ่นคนหนึ่งที่ถูกทารุณกรรมจากหัวหน้าจนทนไม่ไหว ก็เลยมาต่อรอง ขอให้เทซังช่วยพาหนีออกไป แล้วก็ยังมีผู้ร่วมขบวนการคนสุดท้าย ซึ่งเป็นทหารชั้นประทวนชาวเกาหลี ที่ถูกจับกุมตัวมาจากมหาวิทยาลัย แล้วก็ถูกบังคับให้เข้าร่วมรบในฐานะทหารของกองทัพญี่ปุ่น พวกเขาทั้งหมดต้องต่อสู้กับทหารญี่ปุ่นที่โหดร้ายแล้วก็เลือดเย็น จนบาดเจ็บ แล้วก็มีบางคนล้มตายไป แต่นั่นก็ยังไม่ร้ายเท่ากับเจ้าสัตว์สยองกยองซองอันแสนชาญฉลาด มันใช้ลิฟต์เป็น แล้วก็พาตัวเองขึ้นมาจากคุกใต้ดิน แล้วก็เข้ามาอาละวาดฆ่าทหารญี่ปุ่นตายไปเป็นเบือ เทซังกับเชอกเอง ก็เกือบจะเอาชีวิตไม่รอด เมื่อได้เผชิญหน้ากับเจ้าสัตว์สยองกยองซองนี้ จนกระทั่งเชอกได้รู้ความจริงบางอย่างเข้าให้ ว่าสัตว์ประหลาดที่ดุร้ายแล้วก็น่าสยดสยองตัวนี้ แท้จริงแล้วมันก็คือแม่ของเธอที่หายสาบสูญไปนั่นเอง ลองมาติดตามกันต่อนะคะว่าเชโอกเทซังและพรรคพวกจะหนีจากการตามล่าของพวกทหารญี่ปุ่นได้ไหม และเชโอกจะช่วยแม่ของเธอได้หรือเปล่า คำเตือนเล็กน้อยสำหรับผู้ที่จะดูเรื่องนี้นะคะ แม้ว่าจะไม่มีฉาก jump scare แต่ว่าก็มีฉากยิงกันเลือดสาด แล้วก็มีฉากที่สัตว์ประหลาดทำร้ายผู้คนอย่างโหดร้ายทารุณค่ะ ถ้าใครไม่ถนัดแนวนี้ แต่ว่าอยากดูก็เตรียมใจพบกับฉากน่ากลัวเอาไว้แต่เนิ่นๆด้วยนะคะ จบแล้วนะคะกับสปอยด่วนชวนดู สัตว์สยองกยองซอง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังค่ะ